ผ่านแล้วพวกมึง <laughs> ก็เล่นเก่งกันนะเนี่ย ไอ้เชี่ยทำไมมือเย็นวะ ทำไมมือเย็น แป๊บหนึ่งนะ Home Sweet Home ภาคหนึ่งค่ะ พวกมึง วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ วิ่งหรือเดิน อีดอกตกใจหมด <sighs> โอ้ยสูแค่เริ่มเกมไม่นากี่นาที เปรตสัมภเวสีผู้หิวโหยที่ติดพันอยู่ในบ่วงกรรมของตนเองบนโลกมนุษย์ ความหิวโหยทำให้สัมภเวสีทรมานและกรีดร้องโหยหวนชวนขนลุก เปรตที่วนเวียนสามารถสงบลงได้จากการเซ่นอาหารชนิดใดก็ได้พร้อมปักธูปหนึ่งดอก มีใครหิวข้าวไหมคะ มีใครหิวข้าวไหมเอ่ย ควรวางอาหารที่เซ่นไหว้บนโต๊ะ ที่ปูด้วยผ้าสีแดงสดเสมอ นำอาหารวางบนภาชนะเอาธูปไปปักไว้บนภาชนะจุดธูปเป็นอันเสร็จ อาหารไปวางจุดธูป นำอาหารไปวาง เอาธูปไปปัก จุดธูปเป็นอันเสร็จ โอ้ย มันรู้ดีนะพออ่านเสร็จปุ๊บประตูแง้มปั๊บ อืม เจน หล่อนไปยืนทำอะไรที่นั่นน่ะ
เจน
ไม่ติมอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
อย่าเข้ามา
อีบ้าก็ไม่บอกว่ามุดโต๊ะฉันก็ยืนเอ๋ออยู่ <laughs> ขอบคุณน้องวีรพงษ์นะคะสำหรับการส่งของขวัญให้กำลังใจนะ พวกมึงตอนตอนนี้ต้องออกไปยังไงอ่ะ หมดแล้วว่าแล้วไงอ่ะ คานไปค่ะแม่ อุ้ยนั่นนั่นนั่นไฟแช็ก ไปตรงไหนอีกไปตรงไหนอีกอ่ะ อ๋ออ๋อนั่นนั่นแสงมันอยู่ตรงนู้น เฮ้ย ใช่ค่ะ ไม้ขีด <laughs> ไม้ขีดเถอะไม่ใช่ไฟแช็ก ไม่จริงฉันอ่านว่าไม้ขีดอย่า ไม่เชื่อย้อนไปดูได้ ว้าย อีดอกทอง เอาตรงนี้โล่งอีเชี่ยตรงนี้โล่งตรงนี้โล่ง โต๊ะมันโล่งพวกมึง นี่เรารู้แล้ว ไม้ขีด ตรงนี้ไปได้เลย เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง อุ้ยแต่ อุ้ยพวกมึงแต่ว่าตรงนี้ไปเอายาก เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอแสงไปทางนู้น ควรจะ ทีนี้เราก็เอาไปวางเข้าไปในห้องนั้นใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่าเราจะออกมาได้ยังไงอ่ะมันหิวจัดขนาดนั้นอ่ะ ทูบนี่ไง อันนี้เปิดไม่ได้ว่ะพวกมึง เราต้องทำให้มันสงบก่อน อุ้ย อ้าว ขวางทางแบบนี้แล้วจะไปยังไงอ่ะ อ๋อ ที่งัด งัดตรงไหนวะ ชิบหาย นี่ไง ไขควงตอนแรกมันไม่มี มันเพิ่งโผล่มา มันเป็น mechanic ของเกม แล้วอันนี้ล่ะ แล้วอันนี้ล่ะ ไปทางไหนวะทีเนี้ย เดี๋ยวเอ้ยรอรอรอก่อนรอก่อน ชิบหาย อืม แล้วไงต่อแล้วไงต่อมันเดินไม่ได้อ่ะ เฮ้ยผ่านแล้ว มันง่ายมากเลย เก่งไหม เราก็ว่าเราเก่งนะ <laughs> แป๊บหนึ่งพวกมึงแล้วไงต่ออ่ะ เก่งเลยจริง ไปทางที่เจนไป ไม่เมื่อกี้มันเมื่อกี้ห้องเนี้ยมันมีอะไรให้ไขอ่ะ ห้องเนี้ยเมื่อกี้ เนี่ย มัน พี่กะทิพี่นนท์สวัสดีค่ะ ไม่มีใครให้ของขวัญหนูเลยอ่ะพวกเขาใจร้ายกับหนูมาก สวัสดีทุกๆคนนะคะฉันยังไม่ได้สวัสดีพวกเธออย่างเป็นทางการเลย เปิดไม่ได้ว่ะพวกมึง กุญแจอันที่สองอยู่กุญแจอันที่สองอยู่ที่ไหนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะ อันที่สองอยู่ที่ตู้เทียน ห้องนั้นแน่เลย ห้องที่เรา เมื่อกี้ห้องอ๋อนี่ไงนี่ไง เอ้ยนี่ไง อันนี้ไม่ใช่ ไล่ล่าแก๊งซิ่ง จบที่ท้ายรถบรรทุก ดับสยองเหล็กเสียบตายคาทะลุ ตาเสียบตาซ้ายทะลุ วันนี้เล่นเกมนู้นไหม เกมดบดนหรอ
เจนไปไหนล่ะ
ยังค่ะ พรุ่งนี้นะคะ หนูอยาก หนูอยากทำให้จบอ่ะ อันเนี้ย เอ้า ตรงนี้มันว่างทำไมคะ ไม่มีอะไรมาแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรมาแล้วใช่ไหม นั่นอะไรอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ ทุกคนไปทางไหนอ่ะ อุ๊ย พวกเธอไม่คิดจะช่วยฉันเลยหรอ เชี่ยมองไม่เห็นเลย ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นกลาง เป็นกลางบ้านไม่ใช่บนที่นอนของตัวเอง สติของเรามันดูเหมือนจะเลือดเลือนลางมากขึ้นทุกที ใครบ้างที่จ้องมองเราอยู่นอกบ้านนั้น ช่างเหมือนกับคนที่พยายามจะเอาชีวิตเราในความฝัน เจน แกเป็นอะไร ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ ใครเขียนถึงอีเจน แม่ไม่เห็นจริงๆ ฉันก็เอียงคอตามคอมเหมือนกัน <laughs> พวกหลอนกุญแจอยู่ไหนอะ เห็นอะไรเหรอ มันเปิดประตูไม่ได้ ฉันก็ต้องกลับมาสิ จริงเหรอแมงมุมพิษ จริงเหรอเธอ มันจบแล้วเหรอ แล้วไงต่ออ่ะ ทำไมเธอรู้ว่าเธอเคยเล่นเหรอ มันเปิดไม่ได้อ่ะ โอ้ยนี่ไงอีบ้า ไม่บอกว่าไปทางนี้ วันนี้ผีไม่น่ากลัวนะคะ บอกเลย
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
ทำไมบ้านฉันรกแบบเนี้ยตอนแรกบ้านฉันสวยเหมือนเดอะซิมเลยนะ
แต่เจนอยู่ที่นั่น ต้องพาเธอกลับมา
ผมเล่นแล้วน่ากลัวมาก ไม่มีใครฝากข้อความอะไรไว้ด้วยเหรอ ทำไมบ้านรกแบบเนี้ย โดนตัดไฟเหรอ จะจำคำพูดไว้ ตรงทีวี เราต้อง เราต้องหาทางช่วยเจนกลับบ้าน ไฟดับ ตรงทีวีทำไมอ่ะ อีเจนมันพังบ้านเหรอ มีพละกำลังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เออใช่ มันมีชั้นสอง ว้าย ลองขึ้นไปชั้นสอง เฮ้ยดนตรีมันน่ากลัวอ่ะพวกมึง หึ มองไม่เห็นน่ะ เราต้องช่วย เราต้องหาทางไปช่วยเจน อีดอก เดินมาตรงนี้แล้วทำไมประตูปิดอ่ะ พวกมึง พวกมึง มัน มัน มันต้องไปที่ไหนต่ออ่ะ พวกมึง <laughs> คนดูบอกว่าให้อีเบลมาฆ่าฉันเลย ฉันหงุดหงิด <laughs> อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ ไปชั้นล่างห้องใต้บันไดป่ะแม่ ได้จ้าแมงมุมพิษ ฉันเชื่อเธอ พวกมึงมัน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 เหมือนมีเสียงคนชักลิ้นชักอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใครมาทำรูปล้ม ห้องใต้บันไดไม่มีอะไรเธอเข้าไม่ได้ ในบ้านไม่มีผีสบายใจได้แม่คือเราต้องเดินชิวๆเลยใช่ไหม คือเดินชิวได้เลยใช่ไหม ตรงเนี้ยเดินชิวได้เลยใช่ไหม ใช่ โอเค เดินชิวนะ ฉันเชื่อพวกหล่อน โอเค ขึ้นไปข้างบนตามที่พวกเธอบอก พวกหล่อนไม่กลัวกันเลยเหรอ ฉัน ฉัน ฉันไม่กลัวหรอก ฉันพูดไปงั้นแหละ เสียงประตูที่ไหนอ่ะ ข้างบนไม่มีอะไรพวกมึง ห้องน้ำชั้นสอง เนี่ยคือห้องน้ำชั้นสองหรือเปล่า มันเปิดไม่ได้เนี่ย กุญแจอยู่ที่ไหนอ่ะ มัน มันกดไม่ได้เลยอ่ะ เว้ย เฮ้ย ใครเอาอันนี้มาบังตรงนี้อ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไงห้องน้ำ เฮ้ย อีดอก ตรงนั้นเราจะไปได้ยังไงอ่ะ